กุศล ธัมมากุศลธัมมาปยกตาธัมมา ก ตเมธัมมากุศลา ยาสมิงสมเยกามาวจรังกุศลังอิตังอุปันนังโหติโสมนัสสะสหกตังญาณสัมปยุตัง รูปารมณังวาสัทธารมณังวากันดารมณังวาระสารมณังวาโอตตปารมณังวาธัมมารมณังวา ยังยังวาปนารบตัสมิงสมเยมโหติวิเกโมโหติเยวังปนัตตสมิงสมเยอัญเยปิยติ สมุปปนาอรูปิโนธัมมา อิเมธัมมากุศลา ปัญญกันดารูปกันโด เอดานากันโด สัญญากันโด สังขารกันโด วิญญาณกันโด ตตกตโมรูปกันโด ยังยินจิรูปังอติตานกตปัจจุปนังอาจตังวาบหิตาวา
โอลาลิตังวาสุขุมังวา
หีนังวาปณิตังวายังดูเรวาสันติเกวาตาเดกจังอภิสัญญูหิตวาอภิสังมิกิตวา อายังอุจติรูปกันโด สังฆโหสังฆโห สังฆหิเตนะอสังฆหิตัง อสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโค สัมปยุเตนะวิปยุตังวิปยุเตนะสัมปยุตังอสังฆหิตัง ชามบัญญติโย ขันธบัญญติอายตนะบัญญติธาตุบัญญติสัจจบัญญติอินทริยบัญญติปุคคลบัญญติ
เอตาวตาปุคารานังปุคาราปัญญติ
สัมมยวิมุตโตอสัมมยวิมุตโต กุมปะธัมโมอกุปะธัมโม ปริหานธัมโมอัมปริหานธัมโมเจตนาบโบอนุรักนาบโบ ปุถุชโนโคตระภู ปายโยปะระโตอปโยปะระโต บัมบะกมโนอัมบัมบะกมโน นิยโตอนิยโต ปฏิปันนโกบเลติโตอะระหังอะระหัน ปฏิปันโน ปุคลุงอุปลัมปติสัจจิกตะปรมเตนะติอามันตาโย สัจจิกโตปรมโตตโตโสบุคโลกุมปลัมปติ สัจจิกตะปรมเตนะตินาเหวังวัตเบ อาจานาหินิกังหันติบุคโลกุมปลัมปติสัจจิกตะปรมเตนะเตนะวัตเรวัตเบ โยสัจจิกโตปรมโตตโตโสบุคโลกุปลัมปติสัจจิกตะปรมเตนะติมิจานเยเจจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูลาเยวะปนะกุศลมูลาสัพเพเตธัมมากุศลา กุศลธัมมาสัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวะปนะกุศลมูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุศลา เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อาธิปติปัจจโย อานันตระปัจจโย สมานันตระปัจจโย สหชาตัมปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิจยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตัมปัจจโย ชาตัมปัจจโย อาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทริยปัจจโย ชานะปัจจโย มัคคังปัจจโย สัมปยุตตัมปัจจโย วิปยุตตัมปัจจโย อาทิปัจจโย นาทิปัจจโย วิกันตัมปัจจโย อาวิกันตัมปัจจโย อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามาริงสุจามาริสเร นาเทวหังมริ สามีติเมตสังสโยจิรังวัตยังกายโยปัตวิงอติเสสติสุนโตอเปตวิญญาโน ระตังวะกริงคลัง กุศล ธัมมาอกุศลธัมมาอัพยกตาธัมมา สุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา เวทนายสัมปยุตตาธัมมาอดุขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา วิปากธัมมะธัมมาเนววิปากนาวิปากธัมมะธัมมาอุปาดินุปาดานิยธัมมาอนุปาดินุปาดานิยธัมมา ดินานุปาดานิยธัมมาสังกิรินตสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิรินตสังกิเลสธัมมาอสังกิริตสังกิเลสิกาธัมมา สาวิตกสวิจารธัมมาอวิตกวิจารมตังอวิตกวิจารธัมมาปิติสหคตาธัมมาสุขสหคตาธัมมาอุเบกขาคตาธัมมา ดาสนีนะปะหะดัมปะธัมมาภาวนายัง ดัมปะธัมมาเนวดาสนีนะนะภาวนายังปะหะดัมปะธัมมา ดาสนีนะปะหะดัมปะเหตุกาธัมมาภาวนายังดัมปะเหตุกาธัมมาเนวดาสนีนะนะภาวนายังดัมปะเหตุกาธัมมา อาจยคามิโนธัมมาอปัจจยคามิโนธัมมาเนวัง มิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเสกาธัมมาเสกาธัมมาเนวเสกานาเสกาธัมมา ปริตาธัมมามหคตาธัมมาอัปปมานาธัมมา ปริตาธัมมนาธัมมามหคตาธัมมนาธัมมามานาธัมมนาธัมมา หีนาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมา
นิยตานิยตาธัมมาสัมมาตา
นิยตาธัมมาอนิยตาธัมมา มาการมนาธัมมามาคเหตุกาธัมมามาคติปฏิโนธัมมา อุปปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมา อาทิตาธัมมาอนาคตาธัมมา ปัจจุปันนาธัมมา อติตาธัมมนาธัมมาอนาคตาธัมมนาธัมมาปันนาธัมมนาธัมมา อาจตาธัมมาบหิตาธัมมาอาจตาบหิตาธัมมา อาจตาธัมมนาธัมมาบหิตาธัมมนาธัมมาอาจตาหิตาธัมมนาธัมมา สานิดาสนะสัพพติกาธัมมาอนิดาสนะสัพพติกา อนิดาสนะปฏิกาธัมมา จราธัมโมมิจารังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ ทิธัมโมมิปยาติงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเอหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พระพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสโกมิกัมมะดายาโดมโยนิกัมมะบันตุกัมมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปากังวาตันสันตายาโตภวิสามิ เราจะทำกรรมบันไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป
เอวังคัมเพหิอภินหัง
ปัจจเวคิตบัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด ยังโคมิกาโย กายของเรานี่แล อุตังปาตตลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโตเกสามัตถกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจังปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบอุโรนานัปการสะสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอติมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้เกสาคือผมทั้งหลายโลมาคือขนทั้งหลายนาขาคือเล็บทั้งหลายดันตาคือฟันทั้งหลาย
ตาโจคือหนังมังสังคือเนื้อ
นางหารูคือเอ็นทั้งหลายอาติคือกระดูกทั้งหลายอาติมินชังเยื่อในกระดูกวากังมามอาตยังหัวใจ ยากะนังตับกิโลมะกังบังผืดปีหากังไต ปัมปะสังปอดอันตังไสใหญ่ อันตะกุนังไสน้อยปุณดาริยังอาหารใหม่การิสังอาหารเก่ามัตตะเกมัตตะลุงกังเยื่อในสมองศีรษะปีตังน้ำดีเสมหังน้ำเสลดกุมโบน้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือดเสโตน้ำเหงื่อเมโตน้ำมันข้นอัสสุน้ำตาวะสาน้ำมันเดียวเคโลน้ำลายสิงคานิกายน้ำมูกละสิกาน้ำไขข้อมูตังน้ำมูดเอวะมะยังเมกายโย กายของเรานี้อย่างนี้อุทังปาตตะลาน
เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา
โตเกสามัตถกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจำปริยันโต มีหนังงุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานัปปการสะอสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล อหังสุขิโต มินินทุโก มิอเวโร มิอัมปยามปโจ มิอนิโก มิสุขีอัตตานังปริหารามิสัมเบสตาสุขิตาหุนตุสัมเบสตาเวราหุนตุสัมเบสตาอัปยามปจาหุนตุสัมเบสตาอนิคาหุนตุสัมเบสตาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัมเบสันตาสัมปะดุขาปมุญจันตุสัมเบสันตารัตสัมปติโตมาวิคัจจันตุสัมเบสันตากัมมะสกากัมมะดายาดังโยนิกัมมะพันตุกัมมะปฏิสรณัง
ยังกัมมังกริสันติ Kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa
พยาดาภวิสันติสัมเบสตาสัมเบปานาสัมเบภูตาสัมเบบุคลา อัตตัมภาวะปริยาปันนาสัพพะอิทิโยมปุริสาสัมเบอริยาสัมเบอนริยาสัมเบเดวามมนุสาสัมเบวินิปาติกาเวราอปยามปชานิคามอัตนังบริหารันตุ สัมเบสันตาสัมเบปานาสัมเบภูตาสัมเบบุคลาม อัตตัมภาวะปริยาปันนาสัพพะอิทิโย ปุริสาสัมเบอริยาสัมเบอนริยาสัมเบเดวามมนุสาสัมเบวินิปาติกาสัมบะดุขาปมุญจันตุ สัมเบสันตาสัมเบปานาสัมเบภูตา บุคลาสัมเบอัตตาภาวะปริยาปันนา อิทิโยสัมเบปุริสาสัมเบอริยาสัมเบอนริยา เดวาสัมเบมนุสาสัมเบวินิปาติกาลันตสัมปติโตวิคจันตุ สัมเบสันตาสัมเบปานาสัมเบภูตาสัมเบบุคลา อัตตาภาวะปริยาปันนาสัพพะอิทิโย ปุริสาสัมเบอริยาสัมเบอนริยาสัมเบเดวามมนุสาสัมเบวินิปาติกังกัมมัสสกังกัมมะดายาดัง โยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรณายังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปากังวาตัสสะดายาดาภวิสันติ ยาเดวตาสันติวิหารวาสินีทุมเปกะเรโบธิกะเรตหิงตหิงตาธัมมดานีนะภวันตุปุจิตาโสทิงกโรนเตตาวิหารมันดเร เทราจะมัจจานวกาจะภิกขโวสารามิกาดานปริอุปาสกัง ธรรมจเดสานิขมาจิสราสัมปนภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจันดสัมภวาสังเสดาจันตาอัตโวปปติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัมเบปิทุกขสะกรุนตุสังขยังชาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโกวาอัตตายาจะหิตายาจะธัมเมระกตุสัตตโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุติงสัมปาปุเนยามาตัมมิอริยปเวริเต อิมินา บุญญากรรมเมนะด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าอุทิศไปนี้ขอให้ไปค้ำจุนอุดหนุนบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์พระมหากษัตริย์มิตรรักสนิทเพื่อนสาราสัตว์น้อยใหญ่พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงบาลีพระนางธรณีพระนางคงคาพระยายมราชนายนิรยบาลนายบรรทุรัตเสนาบดีกับทั้งเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่สิริคุตมาตจันจาตุมมหาราชิกาเบื้องบนจนถึงที่สุดมหาพรหมเบื้องต่ำตั้งแต่อเวจีขึ้นไป จนถึงมนุษย์โลกโดยรอบสุขอบจักรวาลอนันตจักรวาลท่านทั้งหลายที่ต้องทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่ได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าอุทิศไปนี้ขอให้จงเป็นอุปนิสัย เป็นปัจจัยเพื่อจะกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานในปัจจุบันนี้เถิดสาธุสมิสตาสดาหุนตุเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันได้กันเลยจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังบุญญังปะลังไมหังสเบภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญที่ข้าพระเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั่นเถิด อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต วะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน วะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันดามิ ครู อุปัชฌาย์อาจาริยคุณังอหังวันดามิ กราบพ่อแม่ครูบูรพาจารย์เตรียมกราบ
พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ สาธุ พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ สาธุ